สนับสนุนรายการโดย
ปิดผมขาวให้เข้มสนิทติดทนนาน ปิดตำนานผมขาวด้วยแคร์บิว
คุณผู้ชมคะในช่วงเวลาประมาณสัก 11 นาฬิกาเศษๆเนี่ยนะคะทางด้านของเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยได้รับแจ้งเหตุค่ะในพื้นที่ปทุมธานีมีคนร้ายเนี่ยเข้าไปชิงทองภายในร้านทองนะคะอยู่ในห้างดังปรากฏว่าหลังจากที่เจ้าหน้าที่ลงพื้นที่ไปเนี่ยไปตรวจสอบพื้นที่เกิดเหตุที่ร้านที่เป็นที่เกิดเหตุก็คือร้านทองออโรราอยู่ชั้น 2 ติดกับบันไดทางขึ้นแล้วก็ไปตรวจสอบกล้องวงจรปิดคือนายคนนี้ที่เป็นคนก่อเหตุนะคะสวมกางเกงยีนขายาวเสื้อยีนแขนยาวสวมหมวกยังไม่รู้ว่ามีอาวุธชนิดใดบ้างแต่ว่ากวาดทองคำไปได้รวมๆเนี่ย150 กว่าบาทด้วยกัน นะปรากฏว่าไปเจอกับทางด้านของเจ้า พนักงานเจ้าหน้าที่ของร้านเนี่ยอยู่ในอาการที่ตื่นตกใจแล้วก็ระบุว่าบริเวณถาดทองเนี่ยพบว่าสร้อย